ดูดิฝรั่งหลงแน่เลยอะ
ไปช่วยเขาก่อนไหม หรือจะปล่อยให้หลงรอบเมือง
ไปสิ Hey, can I help you?
วัดพระแก้ว Can you help me?
อ๋อวัดพระแก้วได้สิเดี๋ยวพาไป
แน่ใจนะว่าเราจะไม่หลงก่อนเขา
เงียบ ขึ้นรถรางกัน
That's so amazing.
Do you want to go another temple?
เนี่ย นาธาน เชียงราย have another temple more than this temple and another นะ Do you want to go more?
That sounds good. Let's go.
ผู้คนมากมายก่ายกองจ้องมองตั้งใจจะมองหา รอถึงเวลาจะไขว่จะคว้าทำความดี แต่ใครเราใครจะไปตั้งใจอะไรจะมาชี้ คนเรียกคนดี ติดที่เขาเอาใจใคร ฟ้าสีครามเมฆปุยขาวมีสองปุย สวยทั้งสองปุยอยู่ที่เขาที่เราคุย ฟ้าที่แสนงามแขวนเมฆขาวเป็นร้อยปุย ปุยทุกปุยปุยจะสดสวยเพราะเราดู ถนนสีเทาเขม่าวควันพิษก็สีเทา หิวก็หาเอาป่วยตัวร้อนก็นอนไว เหงาก็พบคนโลกสับสนมีเยอะไป เพลียก็ตรงไปเก็บโลกสดใสไว้บนเตียง
I'm think I'm hungry.
เนี่ยนาธานวันนี้มีถนนคนเดินพอดีอะไปกันปะ
รู้จักไหมถนนคนเดินอะ
ฮะ ถนนคนเดิน
ไม่ใช่ ถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน
เนี่ยถนนคนเดิน
พบนวลละอองแม่นวลน้องสาวน้อยปะบงบ่าวน้อยปะทอนยืนงงแม่ชมยงอย่ามางามแต่นอ งานบวชที่วัดเปิ้นจัดซอฮื้อฟังพออายไปนั่งเสยจ้างซอตาและพอสาวน้อยสาวจี บึดใจกำเดียวน้องก็เตียวกายนายไป พอตั้งหลังเหมือนลูกแม่ใบ พอตั้งหน้าคล้ายลูกแม่สี สลิดปิดปางชมอีนางเป็นลูกผู้ดี หันบ่าวปะทอนฟังนี้เหมือนลุงดีเป็นฟ้าวไปตรง